โอเค เราเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่น killer กันบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมก็เล่น trapper พร้อมกับมี Obsession แน่นอน ไม่ต้องแปลกใจ Phenomenal ไอ้นี่เล่นแบบ ไม่ค่อยไม่แน่ใจนะว่าเป็นคนเดิมที่ผมเจอป่ะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เดินตรงกลาง เดินไปอีกฝั่งเลยฮะ ไม่ต้องกลัว เก็บกับดักหน่อย อะไรระเบิด แหลกนิดนึง เวลาผมแคสมันชอบแหลก แต่ไม่ทันวางกับดักหมดเลย แต่ไม่เป็นไรไล่ไปเถอะ อ๋อ ความจริงเขาจะพลุใส่ผม ถ้าจะทำอย่างนั้นน่ะ เออ เรียกว่าไงดีอะ วิ่งไปเฉยแล้วกดปล่อยลงเลยก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบ อะไร ไม่จำเป็นต้องหันมาหาอะไรอย่างงี้ก็ได้ ดิ้นอีกน่าจะมี ไม่รู้มีทีมหลังกี่คน ได้เสียงคนเดินข้างๆ อืม ดิ้นเลยเหรอ ไม่เป็นไรครับ ตัดไปที่เขาวิ่งวนอยู่อย่างเงี้ย เพื่อนเขาจะซวย หายไปไหนแล้ววะ วิ่งกลับไปเนี่ย มาวิ่งอย่างเงี้ยก็เห็นน่ะ ไล่ก่อน ไล่ก่อน
Surprise, mother.
ไม่โดนวะ นี่ก็วางง่ายไปหน่อยมั้ง ติดเรียบร้อย เล่นอะไรกัน ใจเย็นเพื่อน ลงไปข้างล่างเดียวฮะ แขวนก่อนกลัวมีทิ่มหลัง ยังไม่มีใครเจอรูนนะ นั่นอยู่แถวนี้ป่าวะ วางนี้ได้ผลเสมอ มีใครแอบมองบ้างมันวิ่งมาแถวนี้ ไม่ใช่เนาะ อันนี้ไง มันต้องเอาหน้าไปใกล้ทุกทีเลยเหรอ หายไปไหนวะ เอา ตะขออยู่นี่ ไม่รู้ชิน เหลือคนเดียวอยู่นี่อีก เอ้าเจอแล้วอีก นั่นอยู่แถวนี้ปะวะ วางนี้ได้ผลเสมอ แปะหนึ่ง อืม เรียบร้อย <laughs> คนน่าสงสารเลยอะ โอ้ ได้ผลเสมอบอกเลยตรงนี้ วางไปเถอะเนาะ เพราะว่าไม่น่าไม่น่ามีใครรอดละอ่ะถ้าถ้าดิ้นรอดอ่ะให้ให้ให้ถ้าดิ้นหลุดอ่ะจะให้รอด อืมดิ้นไม่รอดครับ ข้างล่างเขาจะดิ้นเอาแต้มหน่อย สงสัยน่าจะเป็นคนที่ใส่ offering มานะ ผมดักตรงนี้ดักตรงนี้ไว้ ตรงนี้เห็นมันเห็นใช่ไหมโอ๊ย ใจ เออ มันก็เห็นอะ ตอนเนี้ย อันนี้ จะวางให้มันดีต้องวางไง หลบตรงหญ้าหน่อยเออ นี้ปะ เออ อันนี้ดี วางให้มันตรงกับหญ้าเนาะ เออเดี๋ยวเตะไม่ทัน เอาแต้มนิดนึง แต้มโคตรน้อยตอนนี้ เออ ถ้าวางเงี้ย เนียนเนี่ย ผมนิดนึง ไม่มีอะไร ตานี้เรื่อยๆ ไม่กล้าพิมพ์ จี จี เผื่อเขาโมโห โอ้ ดูเหมือนผมจะจัด จัด จัดเต็ม มีโนวันหน่อยนึง โอเค จะไม่กล้าพิมพ์อะไรนะแบบเราก็ไม่ได้จะเย้ยอะไรแต่ว่ามันละเอียดอ่อน <laughs> เดี๋ยวทะเลาะกันเปล่าๆ